ครับผมกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีประจำช่วงเช้าๆของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับทางฟาร์มมีงัวเปิดแบงอยู่สี่ชุดนะครับผมสี่ชุดเป็นแม่ลูกเมียสองแม่ลูกผู้สองนะครับผมเดี๋ยวพ่อเขาจะจัดให้เขาคู่ใส่เดียวกันให้นะครับใกล้ๆกันนะครับผมทั้งยกทั้งแยกแหละครับผมมักแบบไหนกะจังเบิ่งละเอียดในคลิปนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นกันด้วย ผมแรกครับแม่ลูกผูครับผมนี่งัวมาลูกแรกลูกสองมาเกินนี่ครับ ลูกไส้ครับใจลูกงามครับผมใจลูกงาม งัวไทยเฮ้านะครับจะถามหาความสูงครับสูงอยู่ร้อยยี่สิบสองนะครับผม นี่เบิ้งครับ ลูกผูออกทั้งบามันนะครับเป็นไทยบามัน งามเนื้อหนังดีๆครับผม โคมนี่เป็นราคาหนึ่งหมื่นสามพันบาทครับผม หนึ่งหมื่นสามพันบาทนะครับ แม่ลูกผูนะครับ อ่านี่ครับเอิงบักลา แค่นั้นตันครับผมอายุแล้วเล่าเดือนกว่าสองเดือนบ่เกินนี่นะครับ ชุดที่สองเป็นแม่ลูกเมียครับผม แม่ลูกเมียงัว ลูกแรกนะครับลูกแรก เบิ้งครับนี่สดๆเลยนะครับส่วนสูงซ้ำๆกันครับผมกับแมวหันเราเล่าร้อยยี่สิบสองนะครับนี่ลูกสาวงามๆครับผม เบิ้งครับ นี่ครับ ติดชาโรเล่มาหน่อยหนึ่งนะครับผมแต่ชาโรเล่มา ลูกสาวเสียอยู่ประมาณสามเดือนนะครับประมาณสามเดือน อ่า ไปลูกถอยให้เบิ้งยังน้อยนี่ ถอยถอยถอยเบิ้งยังน้อยนะ เดี๋ยวไหลดากลูกออกมาลูกมา นี่ลูกสาวครับ เบิ้งครับนี่ งามครับผมงาม โคมนี่หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับผม แม่ลูกเมียนะครับหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทแต่ขันยกไปชุดนี้นะครับ ชุดนี้ยกไปผมเอาในค่าสองหมื่นสี่พันบาทครับผม นี่ขันยกไปงวดซี่โตนี่นะครับผู้ใดมักงวดไทยครับผม ใครมักงวดไทยนะครับซี่โตครับผมตัวเมียสามตัวผู้หนึ่งนะครับเอาน้ำแค่สองหมื่นสี่พันบาทพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกครับเก็บเงินหนาควักทุกบาทนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนจิตสนใจเบิ่งรายละเอียดดีเราก็โทรมาครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับ อ่า สายงวดไทยนะครับยกไปถือคมละหมื่นสองครับผม ลดให้เลยนะครับถือคมละหมื่นสอง อ่าชุดที่สามนะครับบัดที่นี่เป็นใส่ไงขึ้นมาครับแม่ลูกเมียครับผม แม่ลูกเมียงัวลูกแรกลูกสองบ่เกินนี้นะครับส่วนสูงแม่อยู่ร้อยสามสิบพอดีครับ แดงโบทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับ แดงโบทั้งแม่ทั้งลูกเลย เนี่ยครับเบิ้งเครื่องดำนะครับผมนี่ลูกสาว ลูกสาวสิประมาณสามเดือนนะครับผมประมาณสามเดือน นี่ครับตัวแม่เพิ่นนะครับ มีลูกสาว เบิ้งครับ ใจลูกถือว่าโอเคเลยนะครับผม ถือว่าโอเคเลยงัวแดงนะครับไผ่มักงัวแดงโบดบุคคลผาดครับผมแม่ลูกเมียนะครับโคมเนี่ยไปในราคาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ นี่ครับผมนี่เบิ้งชัดๆนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทเท่านั้นครับ อ่าชุดสุดท้ายครับเป็นแม่ลูกผูนะครับแม่ลูกผูงัวลูกสองนะครับผมเนี่ยลูกไส้ประมาณสี่หาเดือนครับเนื้อหนังดีทรงลูกงามครับส่วนสูงแม่ร้อยสามสองแม่โบดด้วยกันนะครับผมแม่แดงโบดด้วยกัน นี่ นะครับ นี่ลูกไส้ครับ โคมนี่ไปราคาหนึ่งหมื่นหกพันบาทนะครับหนึ่งหมื่นหกพันบาท หรืออยากยกไปครับผมชุดแดงนี่นะครับ งัวซีโตครับผม เป็นตัวแม่สามตัวผู้หนึ่งคือกันครับนี่ ชุดแดงนะครับชุดแดง จากราคาสามหมื่นสามครับมือนี้เอาไปได้พิเศษครับราคาสามหมื่นบาททวนๆครับผม สามหมื่นบาททวนๆครับพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกคือกันนะครับผมไกลกว่านั้นกระส่งครับโทรมาเจรจาต่อรองกันได้นะครับ ประกันตำนี้ให้ทุกตัวครับขาดอกขาถอนนะครับกระดูกสุด อ่ากระดูกสวงสุดด้วนนะครับเข้าประกันตำนี้ให้ มาโค้มใดสนใจโค้มใดเบิ้งละเอียดดีๆครับโทรมาบอกกันครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับเก็บเงินหนาข้อทุกบาทนะครับผมบ่ได้ขอมัดจำก้อนแม้แต่บาทเดียวครับ อ่าสนจิตสนใจโค้มใดปรึกษากันดีๆผู้ที่ซื้อผู้สีเลี้ยงนะครับผมอย่าให้มีปัญหากันครับมื้อนี้เฮากะมาฝากความพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับกะสำหรับคนที่เขาเบิ่งไม่ก็ฝากกดติดตามไว้นะไม่เด้อครับผมยามเฮามีงัวชุดใหม่มาลงนะครับหรือได้ขายข้อมใดไปเฮาอัปเดตไปท่านสิได้รู้นะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับกับสวัสดีครับ